อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะนักเรียนวันนี้ ก็ยังอยู่ในบทที่ 7 อีกเช่นเดียวกันนะคะก็คือการวัดน้ำหนักแต่เรามาเรียนหัวข้อวันนี้ก็คือการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัม จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและบอกได้ว่าน้ำหนัก บอกได้ว่าหนักมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่นะคะ นักเรียนดูนะคะต่อไป อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบนักเรียนมาดูกิโล อันที่หนึ่งนะคะนักเรียน เป็นแตงโมหนักกี่กิโลกิโลอันที่สองทุเรียนหนักกี่กิโล กิโลที่สามฟักทองหนักกี่กิโลเอานักเรียนดูเข็มไปเลยนะคะตามตัวเลขเข็มชี้ไปที่เลขอะไร แตงโมก็หนักเท่ากับจำนวนตัวเลขที่เข็มที่ชี้นะคะนักเรียนเอาดูนะคะ อันนี้ก็คือแตงโมหนักเท่ากับ2กิโลกรัม ต่อไปทุเรียนหนักเท่ากับ4กิโลกรัมต่อไปฟักทองหนักเท่ากับ3กิโลกรัมนะคะนักเรียนอันนี้เป็นการอ่านน้ำหนักและเติมคำตอบนะคะต่อไปนักเรียนมาดูต่อนะคะ อ่านน้ำหนักและเติมคำตอบเอานักเรียนดูแตงโมหนัก2กิโลกรัมทุเรียนหนัก4กิโลกรัมฟักทองหนัก3กิโลกรัมเอานักเรียนมาดูนะคะทุเรียน หนักกี่กิโลคะนักเรียนดูนะคะ ทุเรียนกับแตงโมอันไหนหนักกว่ากันคะนักเรียน ทุเรียนหนักกว่าแตงโมกี่กิโล เราเอาจำนวนทุเรียน4กิโลมาลบกับจำนวน แตงโม2กิโลเราจะได้คำตอบเป็น2กิโลนะคะนักเรียนต่อไป แตงโมเบากว่าทุเรียนกี่กิโลคะนักเรียนเราเอาจำนวน น้ำหนักของทุเรียน4กิโลมาลบกับจำนวน แตงโมอีก2กิโลก็เราจะได้เท่ากับ2กิโลกรัมต่อไปฟักทองเบากว่าทุเรียนกี่กิโลเอานักเรียนมาดู เอาจำนวนทุเรียน4กิโลมาลบกับจำนวนฟักทอง3กิโลอันนี้ก็จะเป็น ฟักทองเบากว่าทุเรียนเท่ากับ1กิโลกรัมเอาทีนี้นักเรียนมาดูต่อนะคะ อ่านน้ำหนักและเติมตัวอ่านน้ำหนักและเติมคำตอบ นะคะนักเรียนทุเรียนกับฟักทองเอานักเรียนดูทุเรียน หนักกว่าฟักทองกี่กิโล เอาจำนวนทุเรียนลบกับฟักทอง3กิโลจะได้เท่ากับ1กิโล แตงโมเบากว่าฟักทองกี่กิโล เอาจำนวน ฟักทอง3กิโลลบกับจำนวนแตงโม2กิโลจะได้เท่ากับ1กิโลเช่นเดียวกัน ต่อไปฟักทองหนักกว่าแตงโมนะคะนักเรียน จำนวนฟักทอง3กิโลกรัมลบกับจำนวนแตงโม2กิโลกรัมจะได้เท่ากับ1กิโลกรัมนะคะนักเรียนไม่ยากนะคะนักเรียนดูต่อเลยนะคะ ต่อไปอ่านน้ำหนักของสิ่งของและเติมคำตอบนะคะนักเรียนส้มหนักกี่กิโล มังคุดหนักกี่กิโลเงาะหนักกี่กิโลนักเรียนดูเข็มชี้ไปที่เลขอะไรนะคะนักเรียนส้มหนักเท่ากับ2กิโล มังคุดหนักเท่ากับ4กิโลกรัมนะคะนักเรียนต่อไปเงาะหนักเท่ากับ3กิโลกรัมนะคะนักเรียนเอานักเรียนดูนะคะต่อไปนะคะนักเรียน อ่านน้ำหนักของสิ่งของและเติมคำตอบนะคะนักเรียนให้นักเรียนกาถูกกาผิดถ้านักเรียนเห็นว่าถูกนักเรียนก็กาถูกถ้าเห็นว่าผิดนักเรียนก็กาว่ากาผิดนะคะนักเรียนเอาข้อที่1ส้มหนักกว่าเงาะ2กิโลใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะคะนักเรียนผิดนะคะต่อไปข้อที่2มังคุดเบากว่าส้ม2กิโล ถูกหรือผิดคะ ผิดค่ะนักเรียนต่อไปข้อที่3เงาะหนักกว่า เงาะหนักเท่ากับมังคุด ผิดนะคะนักเรียนผิดนะคะต่อไปมาดูต่อนะคะ ให้นักเรียนกาอีกเช่นเดียวกันนะคะข้อที่4มังคุดหนักกว่าเงาะ4กิโลกรัมถูกหรือผิด ผิดนะคะนักเรียนต่อไปข้อที่5ส้มเบากว่ามังคุด2กิโลกรัมถูกหรือผิด ถูกค่ะต่อไปข้อที่6เงาะหนักกว่ามังคุด4กิโลกรัมถูกหรือผิดผิดค่ะนักเรียนต่อไปนักเรียนมาดูต่อนะคะ เติมคำตอบและวงล้อมรอบคำตอบ ให้สับปะรดหนัก3กิโลฟักทองหนักกว่าสับปะรด2กิโลดังนั้นฟักทองหนักกว่าสับปะรดกี่กิโลคะนักเรียน เท่ากับ5กิโลนะคะนักเรียนหนักดังนั้นฟักทองหนักเท่ากับ5กิโลกรัม ต่อไปนักเรียนมาดูต่อนะคะเติมคำตอบและวงล้อมรอบคำตอบ กล้วยเบากว่าฟักทอง3กิโลกรัมดังนั้นกล้วยหนักเท่ากับกี่กิโลกรัม นะคะนักเรียนเอานักเรียนดูเลยนะคะเท่ากับ2กิโลกรัมนะคะ แสดงว่ากล้วย เบากว่า ฟักทอง2กิโลกรัมนะคะนักเรียนต่อไปดัง สับปะรดฟักทองกล้วยหนักที่สุดนะคะนักเรียนต่อไป สับปะรดฟักทองกล้วยเบาที่สุดนะคะนักเรียน อันนี้คือเรามาวงล้อมรอบอันไหนที่หนักที่สุดก็คือฟักทอง อันไหนที่เบาที่สุดก็คือกล้วยนะคะ ผลไม้ที่เบาแล้วก็ที่หนักที่สุดที่เบาที่สุดต่อไปนักเรียนมาดูต่อนะคะ เติมคำตอบ เอานักเรียนมาดูองุ่นหนักเท่ากับกี่กิโลสับปะรดหนักเท่ากับกี่กิโลมะละกอกี่กิโลขนุนกี่กิโลองุ่นหนักเท่ากับกี่กิโลคะนักเรียน2กิโลค่ะต่อไปสับปะรดหนักเท่ากับกี่กิโลคะนักเรียน4กิโลกรัมค่ะต่อไปมะละกอหนักเท่ากับกี่กิโลคะ2กิโลกรัมค่ะขนุนหนักเท่ากับกี่กิโลกรัมคะ5กิโลกรัมค่ะนักเรียนดูต่อเลยนะคะ เติมคำตอบ อันไหนที่หนักเท่ากับเอาดูค่ะนักเรียนดู องุ่นหนักเท่ากับ ผลไม้อะไรคะนักเรียนมะละกอต่อไป ขนุนหนักเท่ากับองุ่นกี่กิโล กี่กิโลคะนักเรียน3กิโลนะคะนักเรียน3กิโลต่อไป เบากว่าก็คือสับปะรด สับปะรดเบากว่าขนุนกี่กิโล1กิโลกรัมต่อไป สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้การเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งเป็นการบอกว่า สิ่งใดหนักเท่ากันหนักกว่ากันหรือเบากว่ากันอยู่เท่าไหร่อาจมีหน่วยเป็นกิโลกรัมสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Ni semua budak ni.